สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาไปนี่เลยนะจ๊ะทำความรู้จักกับ วัชพืชค่ะ ที่เกิดตามท้องไร่ท้องนานี่แหละนะคะ ทั้งหญ้าดอกขาว ทั้งบานไม่รู้โรยดอกขาว ก็คือบานไม่รู้โรยป่านะคะ แล้วก็วัชพืชต่างๆนะคะ ทุกคนที่เกิดตามนี่แหละเนี่ยพื้นที่แบบโล่งๆนะคะ ในอาหน้าฝนหรือว่าจะเป็นนี่นี่บอกอันนี้อันนี้คือหญ้าตีนกับแย้นะคะ ตีนกับแย้คือเนี่ยตีนตุ๊กแกนะคะ ประโยชน์มากมายเลยนะหญ้าตีนตุ๊กแกเนี่ยนะจ๊ะ มันก็เป็นวัชพืชค่ะ หน้าฝนที่ค่อนข้างจะสวยงามนะคะสวยๆและงดงามไปตามท้องเรื่องเขานั่นแหละนะ นี่หญ้าตีนตุ๊กแกนะ จัดเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของทวีปอเมริกาบริเวณอ่าวเม็กซิโกพุ่นใดนี่ค่ะอเมริกากลางพร้อมอเมริกาใต้ต่างหากนะคะ ต่อมาก็มีการกระจายพันธุ์เนี่ยไปในเขตร้อนอื่นๆนะคะทั้งทวีปอเมริกาพุ่นละนะคะ พบได้หลายกับอินเดียศรีลังกาปากีสถานพุ่นเด้นะคะไปฮอดจีนพุ่นนะ พม่า ไทยลงมาลาวกัมพูชานะคะเวียดนามมาเลเซียก็มีนะคะสำหรับในไทยสามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศบริเวณริมทางที่ชื้นนะคะ รกร้างต่างๆนานานะคะ แล้วก็นี่คือหญ้าดอกขาวนะจ๊ะหญ้าดอกขาวมีสรรพคุณหลากหลายค่ะ ตั้งแต่ช่วยลดความอยากบุหรี่ลดความดันโลหิตนะลดอาการหอบหืดไปจนถึงการรักษาการอักเสบเนี่ยค่ะแผล และก็มีอาการเกี่ยวกับทางเดินอาหารด้วยนะจ๊ะ โดยสารในหญ้าดอกขาวทำให้ลิ้นชาและอยากอาเจียนเมื่อสูบบุหรี่ซึ่งช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ใครที่เห็นนะคะเขาโบกสะบัดพัดปลิวไสวอยู่นะคะสรรพคุณเด่นๆของเขาเลยนะคะช่วยลดบุหรี่นะคะลดความดันโลหิตสูงนะจ๊ะใครที่เป็นความดันนะคะขับปัสสาวะขับปัสสาวะด้วยนะคะส่วนการใช้ก็นะคะน่าจะใครที่มีอาการแพ้นะคะก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนด้วยนะทุกคนนะคะแล้วก็มีเจ้าตัวดอกสามปีป่าด้วยนะคะสามปีป่าหรือบานไม่รู้โรยป่านะคะสรรพคุณก็ มีเยอะแยะเหมือนกันนะคะรสจืดค่ะ ชุ่มชุ่มคอด้วยนะสุขุมค่ะใช้บำรุงตับเนี่ยแก้เจ็บตาน้ำ นี่พอจะพืชต่างๆนานานะคะที่โบกสะบัดพัดไปกับสายลมนะคะนั่นก็เป็นสาบเสียนะคะสาบแห้งสาบกาก็ว่ากันไปนะคะเยอะแยะมากมายค่ะกับวัชพืชนะคะที่ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ต้นนี้ไม่ใช่นางอายนะคะทุกคนต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่นางอายแน่ๆค่ะนี่ก็เป็นตีนตุ๊กแกนะคะตะขาบตุ๊กแกโอ้แม่นตีนตุ๊กแกนั่นแหละนะคะก็จะเป็น อ่า นี่ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ สรรพคุณก็ตามที่บอกเล่านั่นแหละ บอกเล่าเข้าซิปกันไปนะคะ ก็สิมีหญ้าดอกขาวค่ะ ป้าวัชพืชเลยเด้เนี่ยนะคะ นั่งมองค่ะ เวลาเขาต้องสายลมแล้วก็ดอกหญ้าชนิดต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นหญ้า อ่า หญ้า หญ้า หญ้าขัดม่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นหญ้า อ่า หางกระรอกจังซี้นะคะ บ่ว่าจะเป็นหญ้า อ่า หางกระรอก บ่ว่าจะเป็นหญ้าหางนกจังซี้นะคะ นี่ นี่คือพระเอกของเรานะจ๊ะ ก็คือบานไม่รู้โรยป่านะ ดอกก็จะมี เอ่อ เก็บดอกไปสักกำหนึ่งนะคะ ไปต้มกินนะคะ ช่วยบำรุงตับ แก้เก็บตา แก้ไอระงับหอบหืดนะคะ ป้องกัน อ่า ขับปัสสาวะด้วยนะคะ แก้ปวดศีรษะ บิดไอเกรินนะคะ แพ้ผื่นคัน แล้วก็นะคะ ปัสสาวะนี่แหละนะคะ อืม สวยงามมากนะคะ ใครชอบดู ส่วนเราชอบดูนี่ ไม่รู้สิ เขาสวยค่ะ เก็บมาร้อยเป็นพวงมาลัยได้นะคะ ถ้าวัน วันไหนว่างจะเก็บมาร้อยเป็นพวงมาลัยนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ หญ้าดอกขาว สีม่วงๆนะคะ นี่สวยงามค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เขาก็จะพูดนะ เออ รวบรวมวัชพืชนะคะ หลากหลายมาเล่าสู่ฟังนะคะ ไม่ได้มี อ่า สาระอะไรมากมายนะ แค่เห็นก็สวยดีก็เลยหยิบกล้องขึ้นมานะคะ ถ่ายแล้วก็เซิร์ชดูที่ Google นะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหม สรุปแล้วเราก็ได้หญ้าดอกขาว เราก็ได้สามปีป่านะคะ บานไม่รู้โรยนั่นแหละนะคะ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับหญ้าหองหา หญ้าหางกระรอกนะคะ แล้วก็หญ้าหางนกน้ำนะคะ วัชพืชหลากหลายค่ะ ที่เกิดตรงนี้อยู่ที่ไหนนะ ในสถานีนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ชอบมองสีม่วงค่ะ สีม่วงขาวๆนี่แหละนะคะ สวยงามดีนะคะ ธรรมชาติค่ะ แต่งแต้มนะคะ หาความสุขได้จากธรรมชาติ หรือว่าวัชพืชใกล้ตัวคุณนะคะ ไม่ต้องไปหาสิ่งอื่นไกลนะคะ หรือว่าก็อยากไปท่องเที่ยวเออนะคะ อ่า ต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ กับการที่นี่แหละตาม